ไม่มีมือถือ 5G ก็ใช้ 5G ได้ด้วยเร้าเตอร์ Huawei 5G จาก AIS
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ 5G ครับหลายคนยังไม่รู้นะครับทั้งที่ผมพูดไปในคลิปรีวิวมือถือหลายๆรุ่นเลยที่ support ระบบ 5G นะครับว่าตอนนี้ในประเทศไทยนะมี 5G ใช้แล้วนะมีในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศเลยด้วยซ้ำก็ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีนะครับที่ทางกสทช.เขาได้เปิดประมูลคลื่นเนี่ยหลายค่ายมือถือก็ได้คลื่นความถี่ 2,600 เมกะเฮิรตซ์มาทดลองทำระบบ 5G แล้วก็มีการวางพื้นที่สัญญาณไปทั่วเลยนะครับผมยกตัวอย่างของค่าย AIS แล้วกันนี่ช่วงต้นปีเขาก็วางตามแนวรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครนะครับตามแนวนั้นหลังจากนั้นผ่านมาอีกหลายเดือนเขาก็วางเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพื้นที่ก็เพิ่มมากขึ้นจนถึงตอนนี้นะครับณวันนี้เวลานี้เนี่ยของ AIS นะครับในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยทุกเขตทุกอำเภอสามารถใช้ 5G มีสัญญาณ 5G อย่างทั่วถึงแล้วบ้านพี่เมย์อยู่บางนาก็มี 5G ใช้บ้านพี่ตีอยู่บางแคก็มี 5G ใช้บ้านพี่หลามอยู่บางลาดพร้าวเฮ้ยลาดพร้าวเฉยๆก็มี 5G ใช้ด้วยเช่นกันนี่เขามีทั่วเลยนะฮะแล้วออกไปต่างจังหวัดเนี่ย AIS เขาบอกว่าตอนนี้เขาวางระบบ 5G ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วนะครับนี่แต่อาจจะไม่ได้ทั่วทุกพื้นที่ไงคือแต่ละจังหวัดเขาก็หย่อนเสาลงไปตรงกลางๆเมืองหน่อยเพื่อให้คนที่อยู่แถวนั้นได้ทดลองใช้กันนะครับแล้วเดี๋ยวจะทยอยเพิ่มสัญญาณเข้าไปเรื่อยๆวางโครงข่ายเพิ่มไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลายคนได้ใช้กันอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้พอพูดว่ามี 5G แล้วนะครับหลายคนก็อยากลองใช้แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่ายังไม่มีมือถือที่รองรับ 5G เลยนะสิมือถือที่อยู่ในมือของทุกๆคนตอนนี้ยังเป็น 4G อยู่เลยโอ้โหทำยังไงดีล่ะถึงจะได้ลองใช้ 5G และในวันนี้นะครับทาง AIS ก็ได้ออกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งออกมาเพื่อให้คนที่ไม่มีมือถือ 5G ได้มีโอกาสทดลองใช้ 5G มือถือเดิมๆของคุณที่เป็น 4G คุณก็จะได้ความเร็วในระดับ 5G นี่คือเร้าเตอร์ Huawei 5G จาก AIS แกะกล่องด้วยความรวดเร็วฟับนี่ไม่เสียเวลานะฮะนี่คือเร้าเตอร์ 5G ที่ทาง AIS นำเข้ามานะครับยี่ห้อของเขาคือ Huawei รุ่น 5G CPE Pro นะครับ ตัวนี้ถือเป็นเร้าเตอร์ที่สำหรับใช้งานตามบ้านนะครับ เพราะว่าเขาต้องเสียบไฟเสียบอะแดปเตอร์เพื่อการใช้งาน แต่ก็ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ถ้าจะประยุกต์เอาไปใช้นอกสถานที่ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาใช้ไฟ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ หรือว่า 24 วัตต์ เราหา power bank ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ จ่ายไฟให้เขาผมว่าตัวนี้ทำงานได้ เร้าเตอร์ตัวนี้นะครับ ถือเป็น world first 7 nanometer multi mode 5G chipset นะครับ ก็คือชิปเซตของเขาเนี่ยเป็นชิปเซตขนาด 7 นาโนเมตร แล้วเป็นชิปเซตตัวแรกที่เป็น Multi-Mode 5G ภายในเราเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีเสาอากาศที่รองรับเครือข่ายความถี่ 5G ตั้งแต่ sub 6 ลงมาครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่6 กิกะเฮิรตซ์ลงมานะครับเขารองรับทุกคลื่นเลย ไม่ว่าจะเป็น 3,500 2,600 2,300 2,100 1,800 700 อะไรรับหมด ยิ่งปีหน้านะครับ ประเทศไทยก็จะมีการประมูลคลื่นเพิ่ม ก็คือคลื่น 3,500 เมกะเฮิรตซ์ถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าใครมีเราเตอร์ตัวนี้คุณก็จะสามารถรับสัญญาณ 5G ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สเปคสูงสุดของเขานะครับ สามารถรองรับการดาวน์โหลดจากสัญญาณ 5G ได้สูงสุดถึง 2.3 กิกะบิต per sec โอ้โห บ้านเราตอนนี้นะ ส่งอยู่ที่ประมาณ 1,000 นิด ๆ บนคลื่น 2,600 อย่างเดียว ถ้าอีกหน่อยเนี่ยเรามีการประมูล 3,500 มาเพิ่ม แล้วอันนั้นได้bandwidth กว้างด้วยนะครับ ก็จะทำให้ 5G เนี่ยเรามีspeed สูงขึ้นไปอีก ถึงตอนนั้นนะครับ คุณก็จะได้speed ที่แบบว่าเร็วมาก ๆ เลยกับการใช้งาน 5G นี่ผมยกขึ้นมาให้ดูใกล้ ๆ นะครับว่าเราเตอร์ตัวนี้มีขนาดเล็กมากแล้วก็น้ำหนักเบามากนะครับ ถ้าเราหาไฟ DC ให้เขาใช้ได้นะครับ เราก็สามารถพกพาไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับเขา support รองรับสัญญาณ 5G แล้วก็รองรับ 4G ด้วยในกรณีอยู่ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณใช่ไหมครับ ก็จะปรับลงไปเป็น 4G ให้เราได้ใช้ หรือเราจะเอาเน็ตบ้านนะครับเป็นสายแลนนะฮะเป็นสาย WAN เนี่ยเสียบเข้ามาด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาทำหน้าที่เป็นเราเตอร์กระจายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านก็ได้ด้วยเช่นกัน Support Dual Band Wi-Fi นะครับมีทั้ง 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับเพื่อให้ได้สัญญาณ Wi-Fi ที่มีความเร็วสูง เราเตอร์ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่มีสายอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ไปถึงบ้านคุณนะอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรืออยู่บนคอนโดสูงๆ ไม่สามารถเดินสายขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อเราเตอร์ที่ใส่ซิม 4G มาเนาะแล้วมาปล่อย Wi-Fi ใช้กันในบ้าน บางทีความเร็ว 4G ที่ได้มันก็ไม่เพียงพอต่อที่ทุกคนในบ้านจะใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับคุณใส่เข้าไป เขาดึงเอาความเร็วระดับ 5G มาให้ทุกคนใช้ในบ้านโอ้โหมันเพียงพอต่อความต้องการของทุกคนในบ้านอย่างแน่นอน กับคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่อยากจะใช้ 5G แต่มือถือยังเป็น 4G อยู่ โอ้โห ยังไม่อยากเปลี่ยนมือถือใหม่อะแต่อยากได้ความเร็วในระดับ 5G ได้ไหม ได้ครับ คุณก็ซื้อตัวนี้ไปไง แล้วคุณก็ใช้มือถือ 4G ทุกคนนี่แหละ Connect Wi-Fi ครับตัวนี้ คุณก็จะได้speed ในระดับ 5G เลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาทดลองใช้งานกันดูนะครับ เริ่มต้นจากเสียบปลั๊กให้กับตัวเราเตอร์หัวเว่ยนะครับ แล้วก็ใส่ซิม 5G ของ AIS เข้าไปเรียบร้อย พอบูตเครื่องเสร็จนะครับ
Okay.
เราจะเห็นไฟเขียวนะฮะขึ้น 3 ดวง ก็คือสัญญาณมาครบเลย 5G 4G แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีสัญญาณ 5G ไฟจะขึ้น 3 ดวงครบตรงนี้เลย หลังจากนั้นเรามาเปิดมือถือเราครับ นี่ผมใช้มือถือ iPhone 11 Pro Max นะ รุ่นนี้ไม่มี 5G นะครับ support แค่ 4G เปิด Wi-Fi ขึ้นมาครับ นี่เราจะเห็นเลยชื่อหัวเว่ย H1127136 5G โอ้ Connect เลย นี่ เพียงเท่านี้เอง ตอนนี้เราก็ได้ Connect ใน Wi-Fi ระดับความเร็วเดียวกันกับ 5G แล้วไปทดสอบดูครับ กดแอป Speed Test ขึ้นมา มา เรามาลองดู ไป ปืดขึ้นไป ขึ้นไปอ้าวโอ้โห340 เมกครับ อัปโหลด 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 ไปแล้ว ไป ไปอีก โอ้โห 80 โอ้โห 90 เกือบร้อย เกือบร้อย ฮ่า speed test ออกมา อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราอยู่ในตึกในอาคารนะครับ สตูดิโอผมอยู่ห่างจากถนนใหญ่ถนนลาดพร้าวเนี่ยเข้ามาประมาณ 100 เมตร แล้วก็อยู่ในตัวอาคารด้วยนะครับ test speed ออกมาได้ความเร็วดาวน์โหลด 340 เมกครับ ปกติผม test ในห้องนี้นะครับ เอามือถือ 5G รุ่นใหม่ๆมา test เนี่ยได้ 200 กว่าเมก ตัวนี้เราเตอร์เนื่องจากมีเสาอากาศที่น่าจะแข็งแรงกว่ามือถือมากทำให้มันสามารถ connect ได้ความเร็วสูงกว่า ความเร็วอัปโหลด เนื่องจากตอนนี้ผู้ให้บริการนะครับอย่าง AIS เนี่ยเขาเอา bandwidth ทั้งหมดนะฮะซึ่งมีน้อยนิดนะครับ2,600 มันยังมีไม่มาก เขาก็เลย set bandwidth ให้ทุ่มเทมาทางดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในที่ที่ใกล้ๆเสาเนี่ยเราจะได้ความเร็วในระดับ 1,000 เมกเลยนะ หรือ 1,000 กว่าๆด้วย ส่วนอัปโหลดเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ 100 เมกเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเรา test อัปโหลดได้ 92 อันนี้ก็ถือว่า 92%แล้ว ถือว่าใกล้เคียงมากๆ กับ speed ขนาดนี้ใช้งานในบ้านสบายๆ ไปใช้ที่ไหนก็สบายๆ ถ้าออกไปข้างนอกคุณก็ได้ใช้มือถือ 4G ที่ได้ความเร็วในระดับ 5G เอาไปทำไลฟ์สดสตรีมมิ่งโอ้โห เอาไปดาวน์โหลดข้อมูล เอาไปดูสตรีมมิ่งสบายๆครับ เป็นไงครับ เห็นประสิทธิภาพของเราเตอร์ 5G ตัวนี้แล้วอยากได้กันหรือยัง ผมจะบอกราคาให้นะครับเราเตอร์ Huawei 5G ของ AIS ตัวนี้นะครับ มีจำหน่ายอยู่ที่ AIS Online Store นะครับ ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 12,900 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นลูกค้าเก่ารายเดือนของ AIS หรือว่าเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็เปิดแพ็ค 599 บาทขึ้นไปนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ส่วนลด 31% ลดเหลือ 8,900 บาท โอ้ ราคาถูกลงมาแล้วก็น่าซื้อขึ้น แล้วก็มีเงื่อนไขเปิดแพ็คอะไรกันไปใช่ไหมครับ มีสัญญาใช้งานก็ใช้ตามไป แต่ถ้าอยากจะได้เครื่องเปล่าๆนะครับ คือไม่ได้เป็นลูกค้า AIS เขาจะลดได้เต็มที่เหลือแค่ 19,000 บาท ถ้าใครอยากจะใช้ 5G เอา 5G ไปอุดรูรั่ว ในบริเวณที่ไม่มีสัญญาณ หรือว่าเอาไปใช้นอกสถานที่ หรือจะดัดแปลงยังไงก็ตามแต่นะครับ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแรกๆที่ผมเห็นเลยนะ ตั้งแต่มีระบบ 5G มานะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ 5G ไม่กี่ตัวที่ไม่ใช่มือถือในท้องตลาดนะครับ เป็นเร้าเตอร์ที่ไว้ใช้กับบ้านก็ได้ ใช้นอกสถานที่ก็ได้ เจ๋งจริงๆเลยเร้าเตอร์ Huawei 5G จาก AIS